สวยนะคะ
พี่หอมกับน้องเพา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ แม่มุกกับ พี่ต้นหอมและก็น้องกะเพรานะคะ วันนี้พี่ต้นหอมเขาอยากแต่งหน้านะคะ วันนี้แม่มุกจะลองแต่งหน้าให้พี่ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะ แม่แต่งให้พี่หอมเสร็จแล้วก็พี่หอมก็แต่งให้แม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสลับกันแต่งหน้านะคะ ว่าใครจะแต่งได้สวยกว่ากันนะคะ ลองพื้นก่อนนะคะ ชิบชิบชิบ ดูนะแม่ทำสวยๆให้พี่นะ สวย เดี๋ยวเราจะมาอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดูดิ ต้องให้แม่แต่งเสร็จก่อนแล้วเราค่อยดูกันว่าสวยป่ะโอเคไหม
เจ็บ
ชิบชิบอ่ะโอเค มา
แม่
ต่อไปแต่งหน้าแล้วโอเค ต่อไปเขียนคิ้วก่อน ขยับเข้ามานะคะ หลับตาค่ะ
จะไม่เข้าตา
ใช่ค่ะ อีกข้างหนึ่งหลับตานะคะ หลับตา หลับตา
อยากแต่งหน้า
ให้แม่แต่งให้หนูเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวหนูค่อยแต่งแม่ เราจะได้มาดูกันเนี่ยว่าใครแต่งหน้าสวยกว่ากัน โอเค โอเคปะ
หนูอยากได้ตรงหัวใจตรงนี้ แล้วก็มีตาสีแดง
ไหนของแม่สิ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่หอมไปหาชุดสวยๆมาใส่ด้วยนะ โอเคไหม
ทำไมต้องใส่
อ๋อ จะได้สวยๆไง โอ้โห นี่นะคะ เขียนคิ้วเสร็จแล้ว โอ้โห ต่อไป เราจะให้พี่หอมเลือกสีตา หนูเอาสีตาสีอะไร
สี
นี่นะคะ
แดง
สีตาของเรา
แดง
เราจะให้พี่หอมเลือก หนูเอาสีอะไรคะ
เอาแดงมาตรงนี้ก่อน
โอเคค่ะ โอเค
กับ เอาฟ้ามาไว้ตรงนี้
ได้เลยค่ะ หลับตานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันนะคะ หลับตาค่ะ หลับตา เลยใช่ไหมคะ ต่อไปสีฟ้าใช่ไหม สีแดงสีฟ้าใช่ไหมหลับตาค่ะ หลับตา หลับตา โอเคต่อไปสีฟ้าโอเคหลับตานะคะ
ทำไมไม่ต้องผสมสีกันด้วยหนูไม่ได้ผสมสีกัน
มันจะได้เป็นเรนโบว์ไงลูกว้าว สวยอยู่นะ ได้อยู่นะ
ชอบเรนโบว์
หันมาหันมาหันมา
อยากทาลิป
ค่ะแป๊บนึงนะ โอเคหลับตาก่อนค่ะ โอเค
แม่คะ
สวย อ่ะต่อไป
หนูอยากได้ฟิงฟิงตานั้น
ได้ค่ะ โอเคนะคะปัดแก้มก่อนนะคะ โอ้โหมาเดี๋ยวไล่ดั้งให้ โอ้โห ได้อยู่นะต่อไปแม่จะทำรูปหัวใจนะคะพี่หอมบอกพี่หอมอยากได้รูปหัวใจตรงนี้นะคะ เงยหน้าขึ้น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวทาลิปก็เสร็จแล้วค่ะเอาปากเลยค่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งสิ เอานี้ด้วยอันนี้ด้วย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ฟริ้งฟริ้งอ่ะ ไหนๆตรงนี้ตรงนี้มันจะต้องมีไฮไลท์ตรงนี้หน่อยนึงจะได้ฟริ้งฟริ้ง โอ้โห โอ้ยสวย โอ้โหฟรุ้งฟริ้งอ่ะตามแม่แล้ว
หนูขอแต่งหน้าหน่อย
อ่ะต่อไปตาพี่หอมจะแต่งแม่นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะพี่หอมแต่งแม่นะคะต่อไป สวยๆนะ
ที่ปัดแก้มอยู่ไหน
เดี๋ยวให้พี่หอมแต่งหน้าแม่สวยๆนะ สวยไหมเนี่ย ดิ ไม่เสียง <laughs> น้อง
แบบเดิม
สวยเลยเหรอลูกโอ้ ดู
มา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 หนูแต่งสวยกว่านี้มามามา แบบนึงแบบ
น้องเผา
มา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 
ดู
เสร็จแล้วแป๊บนึง
เสร็จแล้วเหรอ
อันนั้นอ่ะ
คิ้วเหรอคะเหลือคิ้วเหรอ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ น้องเผา ดื้อ น้องเผาทำได้เหรอเดี๋ยวพี่หอมทำได้
แง่
โอ้ยดูทุกคนดู เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเหรอ
แม่ หน้าเหมือนหนู
อ๋อ นึกว่าไฟ
เล็กๆ
น้องเพาทำได้เหรอคะน้องเพาทำเหรอมาไม่ทำให้ ดูน้องเพาอยากทำ
เย่เย่
น้องเพาทำเหรอน้องเพาทำสวยๆเหรอ สวยไหม เพา อะไรไม่ทำสวยๆให้เพา
แม่ค่ะอยากแต่งฟุ้งฟิ้งเนี้ยแม่
โอเค อ๋อหนูอยากใส่ขนตาเหรอ
ใช่
ได้มาเดี๋ยวแม่ใส่ให้ โอ้โห ไหนเรามาดูผลงานกัน ตือ นี่นะคะทุกคนไหนมองสิโอ้โห สวยงาม สวยนะคะ ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ค่ะ
ไปต่อไปพี่หอมไปเปลี่ยนชุดสวยๆมานะคะ ผีหลอกใช่ไหมเผา
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ